สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาหาบ่าวเฒ่า มาถามบ่าวเฒ่าว่า เมื่อคืนนี้คืนวันพระเพิ่นฝันหรือยังเนาะค่ะ เพราะว่าความฝันของบ่าวเฒ่าเข้ามาแล้วสามงวดแล้วค่ะ เข้ามาตั้งแต่ 915 แล้วก็มา 90 เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มา 97 91 เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังใด เข้าไปถามเบิ่งนำกันเลยค่ะ เห็นเอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะคะ ว่าบ่าวเฒ่าฝันหรือยังเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พอดีเลย ก่อนจะออกไปทำงานข้างนอกนะคะ แม่หมูก็จะพามาหาบ่าวเฒ่าก่อนนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะท่านผู้ชม อยู่บ่คะ ไปทางใด แน่ ออกมาแล้ว
เสียงไผออมๆ ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอานั่งก่อน มาแต่เช้าเลยแม่หมู
เอา เห็นเอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะคะว่า
เอฟซีถามกันเข้ามาหลาย
แม่น บ่าวเฒ่าฝันหรือยังว่าซั่นเพิ่นว่า
ฝันหรือยังบ่
แม่นจ้ะ
เมื่อวานก็เป็นวันพระเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานวันที่ 5 เป็นวันพ่อนะครับ เป็นวันพระท่านผู้ชม ครับ เมื่อวานก็ขึ้นดอกไม้ ขึ้นน้ำ ขึ้นพวงมาลัยนะครับ คือเก่าครับ ขึ้นทุกวันพระ แต่ว่าถ้าวันพระบ่าวเฒ่าจะอธิษฐานแล้วก็ตั้งจิตพี่น้อง ตั้งจิตให้ว่าง ตั้งจิตดีๆ นะครับ
ค่ะ
ก็ขอพรให้เอฟซีนะครับผม ขอพร ขอโชค ขอลาภนำเพิ่นนะครับ คันฝันจังใดก็ให้เพิ่นสุกใส่ ยูใส่ให้ ให้มันแม่นๆ นะครับ ก็ถือว่าขึ้นบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชม เข้าเจ็ด รู้สึกว่าจะเจ็ดงวดติด แล้วก็มาหยุดไปสามงวด บ่เข้าสามงวด
แม่นค่ะ
นะครับ แล้วก็มาเข้าสามงวดพี่น้อง เข้ามา ค่ะ ตั้งแต่ 915 เนาะ
แม่น
915 15
ค่ะ
590 90 แล้วก็
ค่ะ
79 กับ 91
ค่ะ แม่นค่ะ
มื้อคืน
นี่เป็นงวดที่สี่
โอ้ มื้อคืนก็ถือว่าฝันดีแฮง ฝันดีคักกลางดึกคือเก่าพี่น้อง นะครับ ฝันดีว่าจังใดเด้ท่านผู้ชม ฟังแล้วก็ลองตีเบิ่งนำกันนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักตีคือบ่าวเฒ่าก็ลองตีเบิ่งนะครับ แสงนะครับ แสงออกนะครับ แสงวิบวับวิบวับนะครับ ทั่วบ้านเลยพี่น้อง แสงสีฟ้า แสงสีคราม แสงสีน้ำทะเลเนาะ แสงวิบวับวิบวับ บ้านนี่คือออกแสงเลยเนาะครับผม ก็เลยเปิดประตู เปิดประตูออกมาเนาะครับ เห็นผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยก็ยังอยู่อยู่เด้ครับ ตั้งแต่ฝันตั้งแต่งวด 915 ที่เพิ่นว่าพาเด็กน้อยมาอยู่นำห้าคนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ยังอยู่ทันได้กลับเด้ครับ ก็ฝันเห็นนี่แหละ <coughs> จังว่าพี่สาวมานอนก็ฝันเห็นผู้เฒ่านะครับ อาจจะเป็นภูมิบ้านเจ้าที่เจ้าทางนะครับเนาะ ค่ะ เพิ่นอยู่นี่นะครับ เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่นะครับ เด็กน้อยก็คือเก่าครับ แสงมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ลูกแก้วลูกใหญ่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลูกแก้ว ลูกแก้วประมาณนี้ ลูกแก้วกลมๆ นะครับ โยนกับเด็กน้อย เพิ่นโยนสลับกัน โยนแสงมันก็วิบวับวิบวับ ลูกแก้วน่ะมีสามลูกนะครับ แต่ว่าโยนสลับกันเด้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยโยน
ค่ะ
โยน
แล้วเด็กน้อยจักคนบัดนี้
เด็กน้อยห้าคนคือเก่า
โอ้ เด็กน้อยห้าคนคือเก่า
เอ้า ก็เด็กน้อยที่ว่าฝันตั้งแต่เพิ่นพามาอยู่นำห้าคนก็ยังห้าคน อ๋อ แต่ว่าลูกแก้วสามลูกเพิ่นโยนสลับกันไปสลับกันมา
ค่ะ
แต่ว่าสังเกตเห็นผู้หนึ่งยืนเบิ่ง แต่ว่าผู้เฒ่ายืนก็สี่คนยืนเรียง ครับ โยนไปสี่คนก็ยืนสับ แต่เด็กน้อยผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างๆ กันแหละ แต่ว่าบ่ได้โยนนำหมู่เด้ บ่ได้โยนนำหมู่
ค่ะ
เด็กน้อยก็ห้าคนแหละ แต่ผู้หนึ่งบ่ได้โยนนำหมู่ เอ้า สังเกตเลยเห็น เอ้า ผู้นั้นคือบ่ได้โยนนำหมู่
แต่ว่าโยนสี่คน โยนให้ผู้เฒ่า
โยนกันไปสลับกันไปสลับกันมา โอ้ เข้าใจบ่ ลูกแก้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ลูกแก้วสามลูก ท่านผู้ชม ค่ะ โยนสลับกันไปสลับกันมานะครับ แสงมันก็วุบวับวุบวับ แสงสีฟ้า แสงสีคราม แสงคือเมืองบาดาลนี่พี่น้องเป็นสีครามๆ
ค่ะ
นะครับ อยู่วังนี่พี่น้อง ถ้าบ่ฝันเห็นงูใหญ่กับผู้เฒ่านะครับ เพิ่นอยู่นี่หรือจังใดนะครับ เพราะว่าถ้าฝัน ฝันเกี่ยวแต่กับอยู่นี่ไหมครับผม
ค่ะ
ถ้าฝันนะครับ <coughs> เพราะตั้งแต่ต่องวดกับฝันอยู่ ฝันหังจำหยังบ่ได้ ก็เลยบ่ได้เว้าสู่เอฟซีฟัง
ค่ะ
ก็ลองตีเบิ่งนะครับท่านผู้ชม ตีเบิ่ง
ฝันเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อย เด็กน้อยโยนลูกแก้วสลับกัน สามลูกสลับกัน
แม่น
เอา
สามลูกโยนสลับกันนะพี่น้องโยน
ค่ะ
เอาผู้เฒ่าโยนไป เด็กน้อยโยนมา แม่ตอนมี ค่ะ ลูกแก้วอยู่สามลูกเด้ เพิ่นก็โยนปุ๊บปั๊บโยน โอ้
โอ้
แต่ดอกคือโยนไว้มันก็ลูกใหญ่อยู่เด้ ลูกประมาณนี้ ลูกแก้ว พอเด็กน้อยถือได้นี่ เด็กน้อยครับจังซี่
ค่ะ คือลูกบอล
ก็บ่ถึงลูกบอล
โอ้ แต่
บ่ ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณแต่ว่าลูกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลมๆ เลยล่ะ ลูกแก้ว เป็นลูกแก้ว มันออกแสงไหม โยน เพิ่นโยนสลับกันไปสลับกันมา เออ เอา สลับกับแสงกับแสง แสงมันก็เปล่งประกายออกนะครับเนาะ เป็นแสงสีฟ้าสีคราม แสงคือน้ำทะเลบัดเนี่ย ยืนเบิ่งคือเฮาอยู่ในถ้ำอยู่ในวังบาดาลนะครับ เป็นวัง เป็นวน เป็นวังจังซี่แหม เป็นวัง วังน้ำจังซี่แหม ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ เอา
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็ตีให้แล้วนะครับ อันนี้ท่านผู้ชม
อันนี้เป็นงวดเก่า
อันนี้เป็นงวดเก่า
ค่ะ
งวดเก่าที่บ่าวเฒ่า
งวดเก่า
เห็นไหมครับ งวดเก่า
เข้า 79
79 กับ
กับ 91 นะคะ
นะครับ งวดเก่า
งวดเก่า
งวดนี้
นี่งวดใหม่
งวดใหม่ตีให้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
เลขธูปบ่าวเฒ่ายังบ่จุดเด้อค่ะ เพราะว่าจะจุดพุ้น
รอบพุ้นนะ วันพระหน้า
พระหน้าเนาะค่ะผู้ชม
ครับผม จะจุด
เลขธูปก็แม่นคือกันค่ะ
ครับ
เอาค่ะผู้ชม ฝันผู้เฒ่าเนาะค่ะ บ่าวเฒ่าก็สิตีเป็น 9 แม่นบ่จ๊ะ
แม่น
แล้วก็ลูกแก้วจะเป็น 0 แม่นบ่
แม่น
สามลูก ก็เลยตีเป็น 903 ค่ะแล้วก็
ตัด ตัดสลับกันเอาเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นโยนลูกแก้วสลับนี่แหม มี 03 09 93
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นสลับ โยนสลับกันไปสลับกันมา
อันนี้ ผู้เฒ่าก็เป็น 9 เด็กน้อยห้าคน ลูกแก้วสามลูกเนาะค่ะ 953 หรือว่า
อันนี้ตัวรองซื่อๆ
ค่ะ แต่ว่าหรือว่าจะเป็น
ตัวนี้
905 นะคะ เพิ่นให้มาสามหาง แต่ว่าก็สลับกันอยู่ในนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
905 เป็นเลขประจำบ่าวเฒ่าซื่อๆดอกพี่น้อง ฝันเห็นผู้เฒ่าลูกแก้วกลมๆ
ค่ะ
เด็กน้อยห้าคนก็เลยติดไว้
905
59 กับ 05 ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เอาเน้นเอาสี่คู่เห็นบ่ครับ 03 09 53 93
คุณผู้ชม เอา
ครับ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
เอาวิ่ง เอาวิ่ง
วิ่ง
วิ่งที่ 0 รอง
วิ่ง 9 0 กับ 9 วิ่งเด่น 0 รอง 9 นะคะนี่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เก่า
แคปหน้าจอนะคะ
ผู้ใดตีเป็นยังไงก็ลองตีเบิ่ง
ตีเบิ่ง แปลเบิ่งนำกัน
903 ก็เคยถืกสามตัวตรงมาเลยได้ มื้อขึ้น งวดขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
งวดขึ้นบ้านใหม่ 903 ก็ถูกสามตัวตรงมาแล้วครับผม
ค่ะ
ที่ว่าฝัน
งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 4
ฝันว่าผู้เฒ่าหาบเด็กน้อยมาข้างหนึ่งสามคน ข้างหนึ่งห้าคนนะครับ งวด 903
ค่ะ
งวดนั้นก็ออกสามตัวตรงมาแล้ว
งวดนี้
งวดนี้บ่แน่
สิเป็นจังใดบ่แน่
ไหลมา
ค่ะ เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็เฮ็ดบุญไว้หลายเนาะคุณผู้ชม เฮ็ดแต่บุญใหญ่ๆ อาจจะได้สามตัวก็ได้งวดนี้ เอาคุณผู้ชม อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อค่ะคุณผู้ชม งวดเก่า 7991 แตกทั้งล่างแตกทั้งบนเนาะค่ะ เกือบแตกสามตัวงวดหนึ่งหั่นค่ะท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชม 79 โอ้ย คันตี เพราะว่าเพิ่นไล่กันอ้อมเป็นวงกลมเนาะพี่น้องเนาะ คันตีบ่าวเฒ่าตีเป็น
ค่ะ
790 90 97 จังซี่
ไว้
ก็สามตัวเด้ เพราะว่า
แตกสามตัวแล้ว
เพิ่นไล่กันนะครับ มีงูนะครับ มีผู้เฒ่า มีเด็กน้อยไล่กันอ้อมกันเป็นวงกลมอยู่
ค่ะ เอา ค่ะคุณผู้ชม
จับใส่สิ
งวดนี้นะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้แปลให้ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ลองแปลเบิ่งนะคะ อันนี้เพิ่นแปลให้แล้วนะคะ 903 953 905 นะคะ ตัวเน้นก็คือ 903 เนาะค่ะ สองตัว 03 09 53 59 05 93 เน้นให้สี่คู่ค่ะ 03 09 53 93 เนาะค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ สังเกตตรง พี่น้อง ตรงกับบ่าวเฒ่า พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันอยู่เด้
เออ แม่นอยู่ 50 นี่
ผู้เฒ่ามาบอก
กระซิบใส่หูเพิ่น
750
ค่ะ
คันคันตีเป็นผู้เฒ่านี่
อันนี้
750 ก็ได้ 950 ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่ามาบอก บอกพี่สาวบ่าวเฒ่า
มื้อวานนี่เพิ่นจะกลับบ้านเนาะ
ก่อนกลับบ้าน
ค่ะ
คืนวันที่ 4
แต่ว่าคืนวันที่ 4 นั่น คันหลังจาก
หลังเที่ยงคืนมันก็
แม่น เป็นวันพระ ก็เป็นวันพระแล้วเด้ ค่ะ
นั่นแหละ แต่เพิ่นฝันคืนวันที่ 4 คืนก่อนเพิ่นจะกลับบ้าน
แม่นค่ะ เอา
นั่นแหละ
ค่ะ เบิ่งงวดนี้
แต่ตี แต่ว่าบ่าวเฒ่ามื้อเช้าย่างไปบ้านเจลอตตี้ สั่งไว้แล้ว
นะครับ สั่งแล้ว
พอดีย่างไปถามไอ้เลขเด่นเลขกระแสจากเมืองเลย เพิ่นเลยว่ารอตอนแรกเด้อนะแผงไงลูกสาวเพิ่นอยู่เมืองเลย
ค่ะ
ว่าเลขเด่นตัวใดมา เขาเจ้าหาลอตเตอรี่ตัวใดทั้งพุ่นนะครับ จะมาลงให้เอฟซี ก็เลยสั่งเพิ่นไว้ สั่ง 03
03
กับ 5 กับ 50 50 นี่เลขพี่สาวที่มันฝันว่า
ค่ะ
750 มันก็ตรงกับของกับของ
ฟ้าวจองไว้เลยแม่นบ่
ก็เลยจองไว้ เจเลยว่าบ่กลับบ่งวดนี่ โอ้ เพิ่นยามเก่าเนาะ เอา 91 ไงว่าซั่น ก็บ่ล่ะ ก็เลยว่าฝัน เลยว่าฝัน ฝันได้ก็จะเอาตัวนี้แหละ 03 กับ 50
ค่ะ
แล้วของบ่าวเฒ่าลง 905 ที่พี่น้อง แต่ว่าก็กลับตัวนำ เพราะว่ามันตรง 50 05 กับพี่สาว ก็เป็นเลขประจำบ่าวเฒ่าแล้วนี่ก็ได้
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นทั้งว่ากับ 95 59 แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง อันนี้เป็นกันไว้ซื่อๆ นี่ 905 นี่
ค่ะ
นี่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้น มันเคยแต่มาตัวที่บ่าวเฒ่าตีให้นี่เด้ครับท่านผู้ชมนี่
เข้าตั้งงวดแรกเลย
เข้าตัวแรก สามงวดที่ผ่านมาก็จะเข้าตัวแรกที่บ่าวเฒ่าตีให้เลย
ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขธูปรอก่อน รอวันพระสุดท้ายเนาะ
แม่น
ค่ะ
นะครับผม
บ่าวเฒ่า เพราะว่าเลขธูปกับแม่นคือกันค่ะท่านผู้ชม
แม่ศรีสะเกษกับแม่นเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา 920 หางเดียว มันเป็น 0
เพิ่นแปลให้บ่
บ่ เลขเพิ่นได้มา
โอ้ เลขเพิ่นได้มา
เป็น 097 นะครับ
เอา งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วบ่
ยังครับ ยัง
เอา รอเนาะค่ะท่านผู้ชม แม่ศรีสะเกษ รอจากบ่าวเฒ่าอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแม่หมูจะพามาขออีกนะคะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณบ่าวเฒ่า
พี่น้องเด้อ โชคให้หมานเฮงๆ อีกท่านผู้ชม
ค่ะ
นะ เป็นเพียงความฝันพี่น้องนะครับ บ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม มาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
นะครับ เป็นความฝันบังเอิญตีแม่นซื่อๆ ตีถืกซื่อๆ แหละครับ
เอา งวดนี้จะเป็นจังใด
ได้โชคอีก
จะได้โชคนำกันอีกบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เอฟซีตีเป็นจังใด มักตัวใดก็คอมเมนต์มาท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์ ค่ะ ทางช่องแม่หมูมานะครับเนาะ เอา ขอบคุณทุกท่าน ขอให้โชคดีนะพี่น้องเด้อ รวยๆ เฮงๆ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ